วันมาฆบูชาพระสงฆ์องค์ใดบ่ได้เข้าร่วมประชุม พระสมปอง หือยังบ่เกิดผิด
อืม พระเจ้า
ผิดคนละศาสนา พระหยังเฉลยมา
อืม
เฉลย พระหมาย
เอาคือว่าพระหมาย <laughs>
กะพระสงฆ์หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรูป มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย โอ้พระหมาย
<laughs>